ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ตอนนี้ 10 โมงกับ 19 นาทีนะครับ วันนี้มาเจอกันค่อนข้างเร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่า คู่ฟุตบอลที่เลือกมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังเนี่ย มันเตะเร็วนะครับ ถึงแม้จะเป็นลีกใหญ่ของอิตาลีอย่างเกาโชซีเรียอานะครับ แต่คู่นี้จะเตะในเวลา 5 โมงเย็นนะครับ 5 โมงครึ่งบ้านเรา มาอีกแล้วครับ ถือได้ว่าเป็นคู่ที่เพื่อนๆเห็นแล้วอาจจะร้องยี้นะครับ เพราะว่า ลาซิโอครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอมโปลีนะครับ ฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าเกาะลาซิโอนี่โดนบ่อย <laughs> โดนหักหลังใช่ไหม แต่ผมดูภาพรวมๆของเกมวันนี้นะครับ เชื่อว่า ลาซิโอน่าจะเอานะครับ ลาซิโอน่าจะเอา แล้วก็ เรทที่เขาเปิดมานะครับ เรทที่เขาเปิดมาเนี่ยมันกักไว้เลยนะครับ คู่นี้ผมมองว่า ลาซิโอมีโอกาสที่จะเชือดค่อนข้างสูงนะครับ ที่จะเชือดอะแต่ว่า ราคาเนี่ยเขากักมาคือจะเห็นว่าที่ราคาครึ่งควบลูกเนี่ย เขาจ่าย 75 แล้วก็ 1 ลูกเขาจ่ายเต็มน้ำแดงได้เต็มเสีย 97 นะครับ ทีนี้เพื่อนๆถามว่าน้า ก็ในเมื่อมั่นใจว่ามันจะเชือดทำไมเราไม่เลือกคู่อื่น เพราะว่า ต่อให้เฉือนเอาชนะเนี่ยมันก็จะได้น้อย เพราะว่า มันจ่ายน้ำแค่ 75 ถ้าชนะแค่เฉือนเนี่ย น้าจะได้ไปแค่ ลงทุน 1,000 เนี่ยนะครับ จะได้ไปแค่ 375 เท่านั้นเองนะครับ ใช่ไหม ซึ่งน้อยมาก ซึ่งน้อยมาก ตรงเนี้ย ผมมองตรงเนี้ยว่า อัตราที่มันกดเรทเนี่ยมันค่อนข้างมากเนี่ยแหละครับ มันค่อนข้างจะบ่งบอกว่าลาซิโอวันนี้ น่าจะทำได้นะครับ อย่างแรกก่อนนะครับ อย่างแรกเรามองไปที่ผลใช่ไหม เรามองไปที่ผลสกอร์เนี่ย ผมมองว่าลาซิโอมีโอกาสที่จะเอาชนะเอมโปลีได้อันแรกก่อนนะครับ อันแรกก่อน แล้วก็ มีโอกาสจะ เอาชนะได้ไม่ขาดนะครับ เพราะดูจาก ลูกที่เขาต่อนะครับ กักไว้ทั้งล่างทั้งบนเลย คือทั้งครึ่งควบลูกได้ 75 แล้วก็ลูกได้น้ำล้นไปเลยนะครับ แต่ว่า มีอีกส่วนหนึ่งที่ผมมองค่อนข้างเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะ เพราะว่าการที่เปิดให้ลาซิโอ 1 ลูกแล้วน้ำล้นๆนะครับ แล้วพอราคาไหลเนี่ยเปิดมา 2.07 เลยนะครับ แล้วก็ไหลไปที่ 2.13 อีกนะครับ มันจะกระชากความรู้สึกเราว่า เฮ้ย โอ้โห มันต่อขนาดนี้เนี่ย มันไม่น่าจะให้กินใช่ไหม <laughs> จริงไหมถ้าต่อขนาดนี้โหนะมันน่าลองใช่ไหมเพราะมองว่าลาซิโอมันน่าจะแค่เฉือนแล้วน้ำจ่ายมากขนาดนี้ ลาซิโอไม่น่า จะทำได้นะครับไม่น่าจะยิงแบบขาดกระจุยนะครับไม่น่าจะยิงแบบขาดกระจุย เนี่ยมันอาจจะเป็น trick เล็กๆที่ ล่อลวงเราโอ้มันมีหลายเทคนิคมาก <laughs> ต้องบอกเลยครับคนออกราคานี่ค่อนข้าง เป็นนักจิตวิทยาด้วยนะครับก็ใช่เพราะว่า เท่าที่ search หาข้อมูลมาเนี่ยการจะออกราคามาคู่หนึ่งคู่หนึ่งเนี่ย มันอาศัยหลายด้านนะครับนะทั้งนักวิเคราะห์ทั้งนักจิตวิทยานะอย่าทำเป็นเล่นไปนะครับเพราะว่าฟุตบอลเนี่ยลงทุนทั้งโลกนะครับแมตช์หนึ่งเนี่ยมันรายได้มหาศาลนะครับสำหรับ ค่าจ้างนะครับผู้เชี่ยวชาญพวกเนี้ย มันต้องอยู่แล้วครับมันออกมามั่วๆไม่ได้นะ <laughs> ออกมามั่วๆไม่ได้นะแต่ทีเนี้ย ตรงเนี้ยผมสังเกตว่า มันเปิดมาอย่างเงี้ยมันจะทำให้ กระแสของลาซิโอเนี่ยดูเบาลงนะครับ ถ้าไม่ออกราคาแบบนี้มาวันเนี้ยร้อยทั้งร้อยก็ต้องอยู่ลาซิโอนะครับนะแต่พอออกราคาแบบนี้อาจจะทำให้นักลงทุนบางส่วนเนี่ย ตัดสินใจกลับพลิกกลับเลยจากที่จะต่อลาซิโอเนี่ยไปลองเอมโปลีแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งไม่เอาเลยดีกว่า <laughs> ใช่ไหม แต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ย ตัวที่ค่อนข้างมีผลเนี่ยผมมองว่าเป็น ไอ้ fixed odds 1x2 นะครับไอ้ fixed odds 1x2 นะครับ ซึ่งถ้ามองแล้วนะครับถ้ามองแล้วเนี่ย rate ถึงแม้จะไหลไปยังไงนะครับถึงแม้จะไหลไปยังไงเนี่ย มันก็ยังการันตีว่าที่ราคาเปิดและราคาล่าสุดณเวลา 10:30 นเนี่ย ลาซิโอจะสามารถเอาชนะเอมโปลีได้นะครับไม่ว่าที่ราคาเปิดแล้วก็ ราคาไหลไปล่าสุดนะครับ อันเนี้ยคือจุดสำคัญก่อนนะที่ผมมองว่าเฮ้ยยังไงมันก็ชนะ ส่วนมันจะหลอกให้มาลองแล้วกระหน่ำ summer sale นี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ว่าดูแล้วผมว่าคู่นี้ ถ้าไม่ชอบลาซิโอก็ข้ามไปเลยนะครับไม่น่าลองอ่ะ <laughs> ดูแล้วมันไม่น่าลองมันดูเหมือน ราคาที่ให้เนี่ยมันล่อหลอกมากนะครับมันล่อหลอกมากแล้วก็ ดูสังเกตเปอร์เซ็นต์เม็ดเงินเนี่ยมันไม่ได้ขาดอะไรนะครับ มันแค่63เองมันธรรมดาทีมใหญ่เจอกับทีมเล็กแล้วก็เป็นทีมท้ายตารางด้วยนะครับเนี่ย 63% อยู่เอมโปลี37นะครับ ทีนี้ ดูอีกนะครับดูอีกนี่ handicap ครึ่งแรกเนี่ยต่อแค่หน้าปอ74เองนะ handicap เนี่ยต่อแค่หน้าปอ74นะแล้วก็ครึ่งลูกได้เต็มเสีย86 ก็เลยมองว่านะครับก็เลยมองว่าคู่นี้ มันมาข้างลาซิโอแหละนะครับถึงราคามันจะดูเหมือนไม่น่ามาแต่ราคา ผมมองโดยรวมๆบวกกับ fixed odds เนี่ยผมยังมองว่าในความรู้สึกผมเนี่ยลาซิโอจะเอาชนะได้วันนี้นะครับ แล้ว rate ใน correct score เนี่ยมันก็ค่อนข้างเห็นไหม1020เนี่ย 6.3 7.1 แล้วก็ 8 นะครับ ดูแล้วมันยังเป็น rate ที่ เขาให้น้ำหนักโมเมนตัมไปที่ลาซิโอนะแล้วก็ ใน double chance แล้วก็ไม่เสียประตูเนี่ยมานะครับถึงแม้จะอยู่ปลายๆแต่มันก็ยังอยู่ใน rate ของพวกเราคือ 1.0x ครับ 1.09 นะครับแล้วโอกาสที่จะไม่เสียประตูก็ยังอยู่ในแนวที่สูงอยู่นะครับ 5.4 double chance เนี่ยให้ลาซิโอนะ เห็นไหม ทีนี้ถามว่า ตรงนี้มันขัดแย้งกันไหม ไม่ขัดนะครับเพราะว่าเขามองว่าเอมโปลีเนี่ยมีโอกาสเสียประตูค่อนข้างสูง เสียประตูค่อนข้างสูงแต่ว่าราคาแรกเนี่ยเขาเอา1ลูกมากักไว้เห็นไหม ตรงเนี้ยมันเลยเป็นการเพิ่มน้ำหนักว่าเฮ้ย ลาซิโอมันเหนือกว่าจริงๆนะวันนี้นะครับลาซิโอมันเหนือกว่าจริงๆแล้วก็ ดูจาก rate หลายๆตัวแล้วเนี่ยผมยังมองว่าลาซิโอไม่น่าจะสะดุดวันนี้นะครับไม่น่าจะสะดุดทีนี้ ถ้าไปดู สถิติที่เจอกันนะครับเจอกันทั้งหมด12ครั้งที่ ลาซิโอนะครับที่บ้านของลาซิโอเนี่ยเจอกันทั้งหมด12เกมเนี่ยลาซิโอเอาชนะไปได้ถึง8เสมอ4แล้วก็ไม่เคยแพ้เอมโปลีคาบ้านเลยนะครับ ในตลอด12นัดที่เจอกันนะครับ เพราะงั้นวันนี้นะครับ การที่จะไปลองเอมโปเลียผมว่ามันรอโดนอะ รอโดนกับรอแค่ความผิดพลาดของลาซิโอที่ยิงนกตกปลาเท่านั้นเองอะแต่โดยภาพรวมแล้ว โอกาสที่เอมโปลีจะเสียประตูเนี่ยสูงจริงๆนะครับแล้วดูครับ จาก12เกมที่เจอกันเนี่ยนะครับ มีเกมเดียวที่ลาซิโอยิงเอมโปลีไม่ได้นะครับ เกมนั้นเกิดขึ้นในปี 2007 นะครับเสมอกันไป 0-0 นอกนั้นนะเพื่อนๆดูเลยครับ1ลูกอะยังมีแค่เกมเดียวอะนอกนั้นนั่นยิงนะถึงแม้ว่า2นัดล่าสุดจะเสมอนะครับ แต่เมื่อชั่งน้ำหนักดูแล้ววันนี้ ลาซิโอยังต้องพึ่งลมหายใจตัวเองนะ เพราะว่าพวกเขายังมีลุ้นไปถ้วยใบใหญ่นะครับเนี่ยดูครับสถิติเนี่ย ก็ขี่นะไปดูคะแนนนิดนึงนะนี่เห็นไหม ลาซิโอเนี่ยตอนนี้อยู่อันดับ7นะครับลงเล่น35เกมมี56แต้มนะครับ ในขณะที่เอมโปลีเนี่ยอยู่เหนือโซนแดงนะครับ35เกมมี32แต้มคือต่างฝ่ายก็ ต่างมีหน้าที่ที่ต้องเต็มที่ในเกมวันนี้นะครับแต่ผมมองว่าด้วยศักยภาพของนักเตะลาซิโอนะครับ นะ บวกกับฟอร์มที่พวกเขากำลังดีด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยตอนนี้พวกเขาอยู่ในยูโรป้านะครับแต่ว่าแต้มเนี่ยไม่ได้ห่างจากอัตแตลันตานะ อีก3นัดอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับถ้าวันนี้ลาซิโอลงเตะก่อนนะครับแล้ว สามารถเอาชนะได้นะครับพวกเขาจะมี59นะครับ เพราะว่าในรอบ กลางคืนรอบดึกเนี่ย อัตแตลันตาจะเจอกับโรม่าครับนะคู่นี้อัตแตลันตาจะเจอกับโรม่าแล้วถ้าลาซิโอแช่งให้คู่นี้ออกผลเสมอขึ้นมาเนี่ย ลาซิโอเข้าทางเลยนะครับพวกเขาจะ ตามหลังแค่2แต้มเท่านั้นอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้แต่มีข้อแม้ว่า 5:30 วันนี้ลาซิโอต้องชนะให้ได้ก่อน คือถ้าชนะไม่ได้นี่มีโอกาสจบเลยนะ โดยเฉพาะถ้ารอบดึกอัตแตลันตาสามารถเอาชนะ เปิดบ้านเอาชนะโรม่าได้เนี่ยจะเป็น63นั่นก็หมายความว่าจบแล้วครับลาซิโอจะ ไม่ได้ไปในถ้วยใหญ่นะครับเพราะงั้น ยังไงก็ต้องเต็มที่แน่นอนครับดูถึงความมุ่งมั่นแล้วนะครับ หลายท่านบอกว่านะแล้วไอเอ็มโปลีล่ะก็ต้องเต็มที่เหมือนกัน คือศักยภาพนะใช่ไหม วันนี้มันเป็นบ้านลาซิโอด้วยมันไม่ใช่บ้านเอ็มโปลีถ้าบ้านเอ็มโปลีเนี่ย มันยังมีพอมี ข้อที่จะมาแย้งๆได้นะแต่ว่าผมดูแล้วเนี่ยดูจากสถิติ การเจอกันนะครับ การเสียประตูของเอ็มโปลีนะครับบวกกับ rate ราคาต่างๆเนี่ย มันไม่น่าอยู่เอ็มโปลีคือถ้าไม่ชอบคู่นี้เนี่ยข้ามเลยดีกว่าอย่าเสี่ยงลองเลยครับโอกาสผมว่า มันไม่น่าเสี่ยงอะนะไม่น่าเสี่ยงลองอะคู่นี้นะครับ ทีนี้ ผลงานในบ้านของลาซิโอเนี่ยชนะมา3เกมติดนะครับตอนแรกเนี่ยไม่ได้ลุ้นอะไรเลยนะ แทบจะไม่ได้ลุ้นไปยุโรปเลยแต่พอมาเก็บ9แต้มในบ้านเท่านั้นแหละนะครับ ทำให้พวกเขากระโดดวูบวาบขึ้นมามีลุ้นถึงถ้วยใหญ่เลย ยิ่งถ้าวันนี้ฟอร์มยังคงเข้าฝักสามารถเอาชนะได้อีกเนี่ย ได้ลุ้นนะครับลาซิโอในขณะที่ทางฝั่งของ เอ็มโปลีเนี่ยฟอร์มก็ดิ่งเหวสุดขั้วครับ นอกบ้านเนี่ยแพ้มา4เกมติดแล้วนะครับนอกบ้านเนี่ยแพ้มา4เกมติดแล้วเพราะงั้น ไม่ว่าจะมองมุมไหนนะครับไม่ว่าจะมองมุมไหนวันนี้ผมยังมองว่าลาซิโอน่าจะเอาชนะ เอ็มโปลีได้นะครับนี่ครับมา เนี่ยผลงานในบ้านของลาซิโอในฤดูกาลนี้ มีแค่ 4 เกมจาก 14 เกมที่พวกเขายิงไม่ได้นะครับ แล้วก็เจอแต่ทีมยักษ์ใหญ่อย่างเสมอกับโรม่า 0-0 อันนี้รับได้นะครับ เสมอนาโปลี 0-0 ถึงแม้นาโปลีจะฟอร์มห่วยแต่ก็รับได้นะครับ แล้วก็แพ้เอซีมิลาน 0-1 3 นัดเนี่ยนับได้รับได้เลยนะครับ รับได้เลยต้องบอกว่ารับได้เลย แล้วก็แพ้อินเตอร์ 0-2 เท่ากับ 4 เกมที่ลาซิโอทำประตูไม่ได้เนี่ย คือเจอโรม่า เจออินเตอร์ เจอนาโปลี แล้วก็เจอมิลานครับ อันนี้ผมรับได้ เพราะงั้นวันนี้ นอกเหนือจากยักษ์ใหญ่นี้แล้วลาซิโอยิงได้หมดนะครับ จะยิงมากยิงน้อยอันนั้นว่าไปอีกเรื่องหนึ่ง เพราะงั้นถ้ารวมจากสถิติ การเล่นในบ้านฤดูกาลนี้ของลาซิโอบวกสถิติของการเจอกันนะครับ ที่ลาซิโอเนี่ยนะครับ เจอกับไอ้เจ้า เอมโปลีเนี่ยมันหลายดอกแล้วนะ คือมองภาพรวมๆแล้วลาซิโอวันนี้ค่อนข้างได้เปรียบนะครับ ในขณะที่เอมโปลีนะครับ โอ้โห 4 เกมล่าสุดเนี่ย ยิงใครไม่ได้เลยครับ แล้วก็โดนเจาะทุกเกมนะครับ เนี่ย 4 เกม 5 เกม 6 เกม 7 เกม 8 เกม 9 เกม 10 เกม 11 12 13 14 15 16 เล่นนอกบ้าน 19 เกมนะครับ เสียประตู 16 เกมอะ เพราะงั้นมันก็ค่อนข้างการันตีว่ากองหลังของเอมโปลีเนี่ยพร้อมทุกเมื่อที่จะเสียประตู เพราะงั้นเนี่ยวันนี้ ยังไงก็ ถึงแม้จะมีสถิติไม่ดีในการ ลงทุนกับลาซิโอครับ แต่วันนี้ ก็ยังคิดว่าลาซิโอน่าจะกลับมาคืนทุนคืนกำไรให้เรานะครับ เพราะงั้นคู่นี้ ผมขอต่อลาซิโอทุกราคาครับ ยังมองว่าลาซิโอยังไงก็จะเอาชนะเอมโปลีได้นะครับ1ลูกได้เต็มเนี่ยมันน่าจะเป็นราคาของโต๊ะพับนะครับ แล้วก็ครึ่งควบลูก 75 เนี่ยก็จะมีหน้าบอร์ด หรืออาจจะมีโต๊ะพับบางโต๊ะเนี่ยนะครับ เขาเปิดให้ครึ่งบวก10ใช่ไหม อาจจะมีเปิดราคาครึ่งบวก10กับลูกลบ5มานะครับ เพราะงั้นคู่นี้ยังมั่นใจไปที่ลาซิโอนะครับ ขอต่อลาซิโอทุกราคานะครับ ขอต่อลาซิโอทุกราคายังไงก็ ขอให้ท่าน ทุกท่านโชคดี แล้วก็อย่าลืมครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้มาเร็วหน่อย เดี๋ยวดูรอบค่ำว่าจะมีวิเคราะห์วิจารณ์เพิ่มเติมไหมนะครับ ส่วนท่านไหนที่อยากจะสมัครสมาชิกนะครับ รับทัศนะเพิ่มเติมนะครับ ส่ง ไลน์ส่วนตัวถึงตัวท่านเลยนะครับ ส่งทัศนะถึงไลน์ส่วนตัวของท่านเนี่ย ก็สามารถแอดมาสมัครกันได้ที่ LINE ID นะครับ ทีเด็ดน้ามู TDEDNAMOO นะครับนะก็ตามนี้วันนี้ ยังยืนหยัดอยู่ที่ อินทรีฟ้าขาวแห่งกรุงโรมลาซิโอนะครับจะมีลุ้นต่อในถ้วยใบใหญ่ของยุโรปครับ ขอลุ้นให้ลาซิโอทำได้นะครับโชคดีทุกท่านครับแล้วไว้เจอกันโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ